ครับ สวัสดีครับ Good morning 你好 ครับครูธเนศดนตรีนะครับ วันนี้นะครับจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับสหกรณ์ร้านค้านะครับ เชิญเข้าไปรับชมเลยนะครับ เชิญครับ สหกรณ์ร้านค้าคือสหกรณ์ที่มีผู้บริโภครวมกันจัดตั้งขึ้น เพื่อจัดหาสินค้า เครื่องอุปโภคบริโภคมาจำหน่ายให้กับสมาชิก และบุคคลทั่วไป เพื่อแก้ปัญหาความเดือดร้อนในการซื้อเครื่องอุปโภคบริโภคนั่นเองนะครับ ครับ หลังจากที่ได้ ฟังนะครับความรู้เกี่ยวกับสหกรณ์ ร้านค้ามานะครับ วันนี้นะครับ ครูก็มีคลิปความรู้เกี่ยวกับสหกรณ์ร้านค้านะครับ มาให้ชมนะครับ เชิญเข้าไปรับชมเลยครับ เชิญครับ
ท่านผู้ชมครับ สมัยก่อนถ้าหากว่าเรานึกถึงเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคแล้ว เราก็จะนึกถึงร้านโชห่วยเป็นอันดับแรกใช่ไหมครับ แต่ว่าทุกวันนี้นะครับมีการเข้ามาของบรรดาร้านสะดวกซื้อ ห้างค้าส่งค้าปลีกขนาดใหญ่มากมายทำให้ร้านโชห่วยอยู่กันได้ยาก และค่อยๆ หายไปจากสังคมไทยมากขึ้นนะครับ แต่ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่ายังมีร้านสหกรณ์แห่งหนึ่งที่จังหวัดตราด ที่สมาชิกนั้นมีความเชื่อในระบบสหกรณ์อย่างเข้มแข็งทำให้สหกรณ์แห่งนี้สามารถยืนหยัดต่อสู้กับห้างโมเดิร์นเทรดที่อยู่ใกล้ ๆ กันได้อย่างสบายครับ ซึ่งในสัปดาห์นี้นะครับน้องนิชาจะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชม ร้านสหกรณ์จังหวัดตราดจำกัดนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับ จะให้ท่านผู้ชมไปติดตามสาระดีๆ และเรื่องราวเป็นประโยชน์จากท่านอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ท่านสมชายชาญณรงค์กุลกันก่อนนะครับ และเดี๋ยวกลับมาไปติดตามน้องนิชา จะพาไปเยี่ยมชมร้านสหกรณ์จังหวัดตราดกันครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ผมกำลังดูข้อมูลในเว็บไซต์ของกรมเสริมสหกรณ์ ที่มีรายละเอียดข้อมูลค่อนข้างหลากหลาย แต่สิ่งที่ผมกำลังค้นหาก็คือว่า จากนโยบายที่กรมเสริมสหกรณ์ต้องการให้แต่ละสหกรณ์เนี่ยเข้ามาร่วมเป็นศูนย์กระจายสินค้าเพื่อการสร้างความเข้มแข็งในระบบสหกรณ์ คำว่าศูนย์กระจายสินค้าหรือ CDC นะครับที่เราใช้กันเนี่ยเพื่อที่จะให้ระบบส่งเสริมสหกรณ์หรือระบบของสหกรณ์เนี่ยจะได้มีการร่วมมือกันด้วยการความเข้มแข็ง ระหว่างสหกรณ์กับสหกรณ์ที่ผมดูข้อมูลเมื่อกี้เนี่ยเพื่ออยากจะรู้ว่าขณะนี้ศูนย์กระจายสินค้าของสหกรณ์ที่กระจายอยู่ทั่วประเทศเนี่ยมีสินค้าอะไรบ้าง และจำหน่ายอยู่ที่ไหนสหกรณ์ไหนผลิตสินค้าอะไรบ้าง ซึ่งข้อมูลต่างๆเหล่านี้เนี่ย ขึ้นอยู่ในเว็บไซต์ของกรมเสริมสหกรณ์เรียบร้อยแล้ว ถ้าผู้ชมท่านสนใจเข้ามาที่ cpd.go.th ได้เลยนะครับว่า แต่ละสหกรณ์นั้นมีผลผลิตอยู่ที่ไหนบ้าง แล้วแต่ละสหกรณ์นั้นสามารถที่จะส่งผลผลิตปริมาณเท่าไหร่คุณภาพเป็นยังไงบ้าง ให้กับท่านในราคาไหนบ้าง เพราะว่าข้อมูลต่างๆเรารวบรวมไปแล้ว แต่ที่สำคัญที่ผมอยากจะแนะนำกับท่านผู้ชมในวันนี้ก็คือสหกรณ์ร้านค้าจังหวัดตราดซึ่งเป็นอีกสหกรณ์หนึ่งนะครับที่เข้าร่วมโครงการศูนย์กระจายสินค้าสหกรณ์หรือว่าเครือข่ายเข้มข้นสหกรณ์เข้มแข็งกับกรมเสริมสหกรณ์ สหกรณ์แห่งนี้ผมอยากจะกล่าวถึงด้วยความชื่นชมนะครับมีสมาชิกเริ่มต้นไม่เท่าไหร่นะครับมีทุนเริ่มต้นไม่มากนะแต่ก็ใช้เงินกองทุนพัฒนาสหกรณ์ที่รับจากกรมเสริมสหกรณ์ไปเนี่ยเริ่มต้นโดยมีระยะส่งคืนประมาณ 5 ปี จากเงิน 16 ล้านบาทที่ได้รับไปเนี่ยสามารถที่จะนำไปทำธุรกิจในปัจจุบัน 5 ปีย้อนหลังเนี่ยมียอดขายในแต่ละปีประมาณ 1,000 ล้านบาท สิ่งที่อยากให้เห็นก็คือสหกรณ์แห่งนี้เนี่ยสมาชิกสหกรณ์มีความสวามิภักดิ์หรือว่าร่วมมือกันอย่างดีในการพัฒนาสหกรณ์ของเขา สหกรณ์นี้เป็นประเภทสหกรณ์ร้านค้าครับท่านผู้ชมครับและผมถือว่าเป็นการทำธุรกิจที่ได้ผลอย่างดียิ่งผมได้มีโอกาสไปเยี่ยมสหกรณ์แห่งนี้แล้วรู้สึกภาคภูมิใจแทนพี่น้องชาวจังหวัดตราดนะครับว่า แม้แต่ท่านผู้จัดการผมยกตัวอย่างเป็นลูกหลานของสมาชิกสหกรณ์ซึ่งเดิมก็เป็นผู้จัดการธนาคารแต่ลาออกมาเพื่อทำหน้าที่เป็นผู้จัดการให้สหกรณ์แห่งนี้ในการทำธุรกิจของสหกรณ์เขา สหกรณ์แห่งนี้เนี่ยณปัจจุบันเนี่ยมีสมาชิก 8-7-8 หมื่นคนนะครับสามารถที่จะให้บริการกับสมาชิกได้อย่างทั่วถึงแล้วก็เป็นที่ข้อสังเกตคือมีห้างโมเดิร์นเทรดที่ไปตั้งอยู่ใกล้ๆแต่เนื่องจากการบริหารจัดการและความเข้าใจของสมาชิกจึงให้การอุดหนุนสินค้าของสหกรณ์เป็นหลักท่านผู้ชมที่เคารพครับหลักการและวิธีการสหกรณ์นั้นเอื้อประโยชน์ต่อชุมชนทั้งด้านเศรษฐกิจและสังคมนี่เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับที่ผมถือว่าเป็นการจุดเริ่มต้นที่จากความต้องการว่าทำไม ร้านโมเดิร์นเทรดจากนอกพื้นที่จากนอกประเทศสามารถทำธุรกิจจนประสบความสำเร็จได้สหกรณ์มีสมาชิกชัดเจนมีผู้ผลิตชัดเจนมีระบบการบริหารจัดการที่ดีมีระบบเงินทุนที่จะบริหารจัดการได้ สำคัญที่สุดคือสมาชิกร่วมมือกันแล้วพัฒนาร่วมกันมันคือการนำไปสู่ความสำเร็จของการแก้ปัญหาได้สหกรณ์เป็นเครื่องมือที่สำคัญในการแก้ปัญหาให้เศรษฐกิจและชุมชนครับ
ร้านสหกรณ์จังหวัดตราดนี่เราเน้นให้สมาชิกมีความรู้สึกว่าเป็นเจ้าของ เพราะนั้นสมาชิกเขาเป็นเจ้าของเขาก็จะมาใช้บริการ แล้วก็ดูแลให้เสร็จเลยนะครับ อันนี้คือจุดเด่น และอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่อง ราคาสินค้าเนี่ยจะต้องให้ถูกกว่าท้องตลาด ที่เราทำให้ถูกได้เพราะเราพยายามจะลดต้นทุนต่างๆ เช่นพนักงานหรือว่าคณะกรรมการผู้บริหารเนี่ยเราลดต้นทุนลง เพราะนั้นสินค้าเราจะถูก ในเมื่อสินค้าถูกสมาชิกจะมา และอีกอย่างที่เห็นชัดๆ คือ เวลาสิ้นปีเนี่ยเราจะมีเฉลี่ยคืนให้ ถ้าเขาไปที่อื่นไปตามห้างร้านห้างโมเดิร์นเทรดต่างๆเนี่ยสิ้นปีเขาจะไม่มีอะไร แต่นี่เราจะมีให้เขา เพราะนั้นเขาจะเห็นชัด พอเห็นชัดแล้วเขาก็จะมา แล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือ จังหวัดตราดเนี่ยเป็นจังหวัดเล็กสังคมจะไม่ซับซ้อน ถ้าสังคมไม่ซับซ้อนเนี่ยเวลาเราสื่อสารเนี่ย มันเหมือนขั้นตอนเดียวสหกรณ์เป็นของเราสหกรณ์เป็นของสมาชิกเขาก็มา อันนี้เป็นสำคัญครับกรมส่งเสริมสหกรณ์เนี่ยจะเป็นพี่เลี้ยงให้สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสำนักงานสหกรณ์จังหวัดก็มาเป็นพี่เลี้ยงให้ร้านค้า เป็นพี่เลี้ยงเป็นให้คำแนะนำอย่างเงี้ย ทางนโยบายของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดตราดหรือว่านโยบายของกรมเนี่ยเราจะทำร้านอย่างเงี้ย ให้ทั่วทุกจังหวัด อยากจะให้เกิดทุกจังหวัดแล้วมันช่วยเศรษฐกิจรากหญ้าตรงๆเลยฮะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับนิชานิชรัตน์วงหาโคตรกันอีกครั้งนะคะ และตอนนี้นะคะนิชาก็ยืนอยู่ที่ร้านสหกรณ์จังหวัดตราดจำกัดค่ะ เห็นมีสมาชิกมาใช้บริการกันเยอะขนาดนี้นะคะ นิชาแอบเห็นท่านประธานค่ะกำลังทำงานอย่างขมักเขม้นเลยทีเดียวอย่างนิชาว่าเราก็พูดคุยกับท่านเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นิชาเห็นสมาชิกมาใช้บริการกันมากขนาดนี้ค่ะตอนนี้สหกรณ์เรามีสมาชิกประมาณกี่คนแล้วคะ
ครับ ประมาณ 14,000 กว่าคนนะครับตอนนี้เราสมาชิกเราเยอะนะครับถ้าเลขจริงๆแล้วประมาณ 15,000 คน
เรียกได้ว่าสมาชิกเยอะมากๆเลยทีเดียวสหกรณ์ของเราจำหน่ายอะไรบ้างคะ
เยอะครับครับ จำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคทุกชนิดนะเข้ามาแล้วกลับไปนี่ต้องได้ทุกอย่างนะว่าร้านสหกรณ์เราเนี่ยมีขายหมดจะตั้งตรงข้าวของเกษตรกรอะไรต่ออะไรเนี่ย
ค่ะ เห็นได้จากจำนวนของสมาชิกที่มาใช้บริการในวันนี้ค่ะแน่นอนว่าต้องมีความเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวสหกรณ์เราแน่นอนอย่างนี้ต้องมีบริการพิเศษให้กับสมาชิกแน่ๆเลยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ โอ้มีหลายอย่างอะของเราหนึ่งความเป็นสมาชิกของเราอันหนึ่งนะเป็นเจ้าของ
ค่ะ
เป็นเจ้าของร้านนะเพียง200 บาทเป็นเจ้าของที่นี่ได้และอีกอย่างต้องซื้อของในราคาที่ถูก นะถ้าของเราไม่ถูกเนี่ยขายไม่ได้นะของต้องถูกดีมีคุณภาพหลายๆอย่างจะเห็นได้จากที่เราขยายโครงการร้านของเราเพื่อเป็นเครือข่ายของสหกรณ์อันนี้สมาชิกมีความสนใจมากเพราะว่าต่อไปเนี่ยเราจะเป็นศูนย์กระจายสินค้าไปยัง
ค่ะ ค่ะ
ที่จังหวัดต่างๆนะที่เราเป็นศูนย์กระจายสินค้าเนี่ยเราก็จะกระจายสินค้าให้เครือข่ายสหกรณ์ต่างๆเนี่ยในราคาเท่ากับที่ร้านเราขาย
แล้วสหกรณ์เรามีการบริหารงานยังไงบ้างคะ
คือการทำงานเราทำงานการเป็นกันเป็นทีมนะคณะกรรมการนะต้องมีความเป็นหนึ่งเดียว พนักงานเราก็ต้องเป็นอันเดียวกันเพราะฉะนั้นเราบูรณาการกันหมดนะกรรมการมี15ท่านนะพนักงานเรามี90คนและคัดเชียร์อีกประมาณ60คน
ค่ะ ค่ะ
นะคน160คนนี่เราต้อง มาช่วยกันสร้างจิตสำนึกความเป็นเจ้าของ
อืม
และอย่างพนักงานเรามีการอบรมนะมีการอบรมปีนึงเราจะอบรมอยู่3รุ่นพนักงานเราให้รู้จักจิตสำนึกการรักสถาบันของเรานะฮะว่า
ค่ะ
การเป็นสหกรณ์ร้านค้านี่มันไม่ใช่ของง่ายๆครับคือหนึ่งการบริการของเราเนี่ยไม่น่างอรอช้ามาถึงเขาต้องการของอะไรเราก็พยายามที่เป็นเจ้าของร้านที่ดีต้องจัดหาให้ถามปั๊บต้องรู้หมดเลยแคชเชียร์ ถามพนักงานของเราว่าไอ้นี่อยู่ตรงไหนตรงไหนเราก็ต้องแนะนำให้เขาอันนี้เป็นสิ่งที่ดีของเราสินค้าเรามีตรงนี้แล้วนะเราก็ยังกระจายไปยังสหกรณ์ต่างๆที่เป็นเครือข่ายกันนะอย่างภาคอีสานมีข้าวมาเอาข้าวมาส่งเรานะเราก็รับทางภาคอีสานมาสหกรณ์ต่างๆที่เขาผลิตอะไรได้เขาก็มาส่งเรานะในราคาที่ยุติธรรมแล้วก็เป็นของดีเราก็ส่งของอุปโภคบริโภคที่เขาไม่มีน้ำปลาอะไรแต่อะไรในภาคตะวันออกเนี้ยเขาก็เอาไปเขาก็มีความพึงพอใจนะสินค้าเราต่างๆ
ค่ะ คุณผู้ชมคะจากการที่นิชาค่ะได้สัมผัสด้วยตัวเองในวันนี้นะคะทำให้ได้เห็นถึงความเชื่อมั่นและความศรัทธาในตัวสหกรณ์ของสมาชิกค่ะทำให้สหกรณ์แห่งนี้มีความเข้มแข็งเป็นอย่างมากแม้จะมีห้างสรรพสินค้าตั้งหลายแห่งใกล้ๆนะคะแต่ก็ไม่สามารถที่จะทำให้ความเชื่อมั่นและความศรัทธาของสมาชิกลดลงได้เลยค่ะและที่สำคัญไปกว่านั้นค่ะสมาชิกทุกคนยังรู้จักหน้าที่ของตัวเองเป็นอย่างดีจึงทำให้สหกรณ์แห่งนี้ประสบความสำเร็จค่ะ
ครับหลังจากที่ได้ชมคลิปความรู้นะครับเกี่ยวกับสหกรณ์ร้านค้าแล้วนะครับก็สรุปได้อย่างนี้นะครับสหกรณ์ ร้านค้านะครับคือสหกรณ์ที่มีผู้บริโภคนะครับมารวมตัวกันขึ้นนะครับ เพื่อที่นะครับจัดหาสินค้าเครื่องอุปโภคบริโภคมาจำหน่ายให้กับสมาชิกนะครับหรือกับบุคคลทั่วไปก็ได้นะครับ แล้วก็เพื่อแก้ปัญหาความเดือดร้อน ในการซื้อเครื่องอุปโภคบริโภคนะครับนี่คือหลักนะครับในการ จัดการของสหกรณ์ร้านค้านะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็เพียงพอไว้เพียงแค่นี้นะครับโอกาสหน้านะครับพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ